สวัสดีครับ วันนี้ครับ On the Pitch ครับ อยู่กับตวงครับ แล้วก็เราจะมาทดสอบรองเท้าฟุตซอล Pan X Ari นะครับ ก็สุดพิเศษมาก ๆ นะครับก็มาดูนะครับว่ารองเท้าฟุตซอล สอง แบรนด์ยักษ์ใหญ่ของประเทศไทยครับ จะทำได้ดีแค่ไหนครับ กับรองเท้าคู่นี้ครับ
I, I, I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em. If you taste for blood and my tongue keeps bleeding from the words I spit, so sharp, so freezing, so cold. Behold, frostbite they feeling. I could tear you apart or I could go heal 'em. Don't believe in fate, don't believe in ceilings. I just need a taste and my mind starts peeling. I don't pace myself, I grind on kneeling. Got lust for change, I just love the
ตอนที่กัปตันสวมใส่จริงในแมตช์การแข่งขัน เอ เอฟ เอฟ Futsal Championship ที่ผ่านมาที่เราได้แชมป์ไปด้วยเนี่ย
ครับผม
กัปตันใส่คู่นี้แล้วแบบรู้สึกไงครับ
ก็อันดับแรกเลยก็คือ Vigor X เป็นรุ่นของผมอยู่แล้วครับว่าว้าวเลยคือในสีสันครับที่สวยสดใสที่แบบผมเห็นแล้วแบบว่าเออมัน mix กันดีมากครับทั้งทั้งที่มีหลายสีแล้วก็เอามารวมกันเงี้ยมันมันมันลงตัวใช่ครับมันลงตัว
ลงตัว มันลง
Cause I'ma live life for the fight, yeah, I'm here to get it. I got drive, got sight, always have a vision. I go by at night, I be in my feelings. I'ma be fine, need time, and I'll soon be
ด้วยความที่เป็น Vigor X อ่ะแล้วมันมายิ่ง X กับ Ari ด้วย
ครับ
แล้วเป็นสองแบรนด์ยักษ์ใหญ่เลยกัปตันรู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็รู้สึกดีใจนะครับที่แพนเขาได้มี banner ที่ดีแล้วก็อาลีเขาก็เป็นแบรนด์ที่โตอยู่แล้วที่ใหญ่แล้วทำให้คนรู้จักมากขึ้นเพิ่มขึ้นอย่างเงี้ยผมคิดว่ายอดการขายของแพนและของอาลีน่าจะดีด้วยกันนะครับ
<laughs> ครับก็เอ่อพูดถึงการสวมใส่บ้างแล้วกันครับกัปตันว่ามันมันบีบไหมหรือว่ามันต่างจากเดิมที่กัปตันเคยใส่
ครับ ครับ
Vigor X
ก็ก็ได้ใส่ลงเล่นก็รู้สึกแบบอ่าประทับใจครับมันมันกระชับแล้วก็มันเบาไงครับ
ครับ
แล้วก็สีสันสวยครับแล้วก็แบบมันทำให้ผมมั่นใจในการลงเล่นในในการแข่งขันในครั้งนี้ครับผม
เอ่อตัว upper ตัวบริเวณข้างบนอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่บีบใช่ไหมครับ
ไม่ครับก็คือผมใส่แล้วมันรู้สึกว่าอ่าโอเคครับมันมันมันนุ่มครับแล้วมันก็ control บอลได้ดีแล้วมันก็กระชับแล้วก็สามารถวิ่ง control ไปไหนได้ก็ก็ก็แบบไม่เจ็บอะไรเงี้ยด้วยครับ
เพิ่งสังเกตมีแบบกันลื่นด้วยอ่ะ
ครับ ใช่ครับแพนก็จะมีทำแบบกันลื่นมาออกมาครับผลิตออกมา
อืม แล้วก็เป็นสัญลักษณ์ตรงส้นเท้านะครับ
ครับ
เป็นสัญลักษณ์เอ่อเลขห้าก็คือฟุตซอลเล่นกันห้าคนนะครับ
ครับผม
ก็ถือว่าสวยงามครับสำหรับรองเท้า Pan X Ari ไว้ก็ X Microfiber คู่นี้ครับ
ครับ
Cause I'ma live life for the fight, yeah, I'm here to get it. I got drive, got sight, always have a vision. I go by at night, I be in my feelings. I'ma be fine, need time, and I'll soon be winning.
ก็วางจำหน่ายเรียบร้อยแล้วครับสำหรับ Pan X Ari ก็คือเป็นครั้งแรกที่ Pan ได้จับมือกับ Ari นะครับยังไงกัปตันช้างช่วยโปรโมท
อ่ะก็อยากอ่าฝากถึงแฟนๆนะฟุตซอลชาวไทยทุกคนนะครับรีบเข้าไปจับจองนะครับ Vigor ครับ Pan X กับอาลีนะครับก็มีจำหน่ายทุกสาขาของอาลีนะครับก็อยากให้ทุกคนเข้ามารีบจับจองกันนะครับผมแนะนำเลยครับรุ่นนี้ที่ผมใส่จริงครับแล้วก็ใช้จริง มันเป็นรุ่นที่ดีมากครับ แล้วก็สีสันสวยสดใสครับ รีบเข้าไปจับจองกันเยอะๆนะครับ
แล้วแล้วถ้าเกิดใครซื้อที่อาริเนี่ย มันจะสามารถเลเซอร์ชื่อด้วยนะ
โอ้อันนี้ก็ยิ่งดีเลยครับ
ใช่ไหมกับของกัปตันเลเซอร์ไปแล้วผมผมเลเซอร์ให้กัปตันเอง
ครับผม ใช่ครับ ครับผม ถ้าใครอยากดูอะไรก็เข้าไปดูของผมได้ครับ ผมเคยลงใน ไอ จี อยู่ครับ เลเซอร์ชื่อด้วยได้ด้วยครับ
ได้ครับยังไงตวงไม่รบกวนกัปตันแล้วครับ
ก็ ครับผม ครับผม
ยังไงขอบคุณกัปตันมากครับแล้วก็
ครับผม
ก็ที่มาร่วม On the Pitch กับตวงในวันนี้ถึงแม้ว่ากัปตันอาจจะยัง
ครับ
Recovery ร่างกายอยู่ไงขอบคุณที่สละเวลามาให้ตวงด้วยนะครับ
ครับผม ครับผม
ยังไงฝาก On the Pitch ไว้ด้วยครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้รายการ On the Pitch และช่องทางของ Ari Football ไว้ด้วยครับ
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวจะมีให้กัปตันเซ็นรองเท้า Pan X Ari เป็นของรางวัลที่จะแจกในเพจ Ari Football นะครับใน Facebook ยังไงพิเศษแน่นอนครับ Pan X Ari คู่นี้
Always have a vision, I go by at night, I be in my feelings, I'ma be fine, need time and I'll soon be winning. I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em. If you're coming for me, hope you're ready for a demon.
I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason.